ครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับก็จะมารีวิวนะครับผม ก็เป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียม LiFePO4 ครับขนาด 24 โวลต์ 310 แอมป์นะครับ ทำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับผม โดยรวมนะครับ นะครับชุดนี้ก็ลูกค้านะครับสั่ง ไปใช้กับรถ แคมเปอร์เหมือนเดิมนะครับ รถบ้านนะฮะรถ CamperVan นะครับ ลูกค้าออกแบบระบบเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับก็เลย สั่งเป็นชุด แบตเตอรี่นะฮะลิเธียม 24 โวลต์นะครับผม ไปใช้กับรถแคมเปอร์นะครับ ชุดนี้ไม่มีเครื่องชาร์จนะครับ ลูกค้าเน้น ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ 24 โวลต์ใช้ ระบบชาร์จเดียวนะครับคือระบบ ชาร์จโซลาร์เซลล์ นะครับ ลูกค้าก็เลยไม่ได้สั่ง เครื่องชาร์จไฟบ้านไปด้วยนะครับ แต่ก็สามารถชาร์จได้หมดนะครับ อนาคต โซลาร์เซลล์ อาจจะชาร์จไม่ทันนะครับก็ สามารถหาเครื่องชาร์จ ไฟบ้านนะครับเครื่องชาร์จลิเธียม 24 โวลต์ ไปชาร์จได้นะครับ ชุดนี้ นะครับ นี่ก็เป็น สภาพโดยรวมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับโหลดที่ใช้หลักๆของลูกค้านะครับก็จะเป็น แอร์นะฮะขนาด 9,000 BTU นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ตู้เย็น นะครับไฟส่องสว่างชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ปั๊มน้ำมินิ ไมโครเวฟ นะเตาไมโครเวฟได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ นะฮะ ก็ ชุด ควบคุมแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี 2 บอร์ดเหมือนเดิมนะครับ เป็น Active Balance นะครับ ขนาด 5 แอมป์ นะฮะ แล้วก็ BMS ของ Daly นะฮะ ขนาด 8S 100 แอมป์นะครับ ก็ชุด Terminal นะครับ ขนาด 100 แอมป์ ต่อได้ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ ก็ชาร์จ ช่องหนึ่งใช้งานช่องหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้ก็พร้อมจัดส่งลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นคิวต่อไปนะครับ ลังไม้ 24 โวลต์ 200 แอมป์นะครับผม นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวนะครับ สั้นๆนะฮะคลิปนี้ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคก็นี่นะครับผลงานคลิปหน้านะครับ ไปรอติดตามกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ